อาคันตวา อาคันตวา
ครับ หน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดอ่า เริ่มแล้วตั้งแต่
อาคัจฉะเป็นอา
มาแล้วมาแล้วนี่คำไหนครับ เขาเขียนซ้ำนะ
ล้อมแล้ว
เขาเขียนซ้ำครับมาแล้วล้อมแล้วเริ่มตัวนี้เลย ล้อมแล้ว
อาคัจฉะ
ล้อมแล้วเริ่มที่ตัวนี้ ล้อมแล้ว
อะไรนะ
ปริขิตปิตวา
อ๋อ วิจิตวา ล้อมเลย ล้อมเลย โอ้สอง อ๋อ มันรู้มาแล้วอืม ปาริ ขีปิตวาล้อมแล้วเอกัฏฐานังซึ่งที่หนึ่ง วิยะ ต้องโยกอะไร
ไม่ต้องเรากะเรากะเฉยๆ เรากะว่า
ว่า ว่า แล้วก็ในนี้มันมีคำว่าคอกด้วย
นี่ไงข้อกวัชชังไง
วัดชัง อ่าวิยะราวกะว่าวะชังคอก ปัจฉานิเวสนีในภายหลังแห่งที่เป็นที่อยู่ โรเปตวาถูกแล้ว นิวาปังซึ่งผัก เตสัง ถานังไหมครับ เอ้ย
เอาจะตัดถะตัดถะฐานีก่อนตัดถะฐานีก็ได้เราค่อยเตสัง
ตัต ถธานี ตัตถธาเนใน ที่เตสังนั้นเอวะนั้นทินั่นเทียว
เตสัง นึกคำศัพท์ออกไหมไม่เอาคำนี้นี่คำศัพท์ สุกรโปตเก แต่ว่าต้องไปผันนะต้องเป็นอะไรครับ โสกะละโบอะไร
โอต
ตะ
กัสสะ
ตะกานัง ทำไมต้องเป็นกานังเป็นกาสาไม่ได้
อทั้งหลาย
เพราะข้างหลังเป็นเตสังก็ต้องตัวเดียวกัน ไทเกอร์สุกรโปตกานังแปลว่าอะไร สมาธิไม่อยู่กับอาจารย์ เดี๋ยวให้ผ่านเลยเนี่ย อ่ะโดมสุกรโปตกานังแปลว่า อ่ะบอกไทเกอร์ที่บรรทัดที่เท่าไหร่ บรรทัดที่สองเห็นยังไทเกอร์เห็นแล้วนะอ่ะไปต่อครับ
สูกะระโปตะกานังเพื่อสุกรตัวลูกทั้งหลายเตสังเหล่านั้น แล้วก็
ครั้นเมื่อก็คือตัวนี้ต่อเนี่ย
สู
เอาตัวนี้ไปผันต่อเนี่ย เอาตัวนี้มาผันต่อ
สู ระโป ตะกา
ตะเกสุ
สุตะเกสุ สูกะระโปตะเกสุ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปุริเสสุเออถูกแล้วเกสุ
ครั้นเมื่อสุกรตัวน้อยทั้งหลายเตสุเหล่านั้น คาทิตวาเคี้ยวกินแล้ว ขาทิตวาเที่ยวกินแล้วนานา
อืม
คัจเฉครับ
อืมถูกต้อง
นานาคัจเฉ จะ ซึ่งกอผักต่างๆทั้งหลายด้วย ก็สีเอสะ
สาลีรัง
สรีรัง สรีรัง
วลัญชัง
วะลัญชันจะ
วลังชัง
วะลัญชังจะ
แยกส่วนที่ออกมาเลยครับแยกส่วนที่ออกมา
วะลัญชัง ซึ่งคูดแห่งสรีระจะด้วย พันทิตวา
วันทิเตสุ
วันทิเตสุเติบโตแล้ว อัตโนอันว่าตน
หืม เติบโตแล้วเติบโตแล้วนะตัวนี้จบหนึ่งประโยคแล้วนะต่อมาเนี่ยมันมียังอยู่
อัตตา
คราวนี้ เอ่อ อันว่าตนเป็นผู้ใคร่เพื่ออันเที่ยวกินสุกรใดๆอันนี้คือ อันนี้คือเขาหมายถึงใครครับอันนี้เขาโยกมาแต่จริงๆแล้วก็คือ โสจุนโทก็ได้ใช้ว่าโสจุนโทหรือจะใช้อัตตาอัตตานะ อัตตานะครับ อัตตาหรือ จุนโท ก็คืออันนี้เขาหมายถึงนายจุนทะยังไม่มีตัวอื่น
ใน
แต่ว่าเห็นยังไหมครับเห็นยังไหม เห็นตังไหม อย่างนี้เราเรียกว่าประโยคแทรกพอเป็นประโยคแทรกเราก็ต้องขึ้นประธานใหม่มาให้เขาแล้วค่อยเดินเข้าประโยคหลัก อ่านี่ก็อัตตาเลยก็ได้แปลตามเขาอัตตาอันว่าตน
อัตตาอันว่าตน มาเรตุกาโมเป็นผู้ใคร่เพื่ออัน ยังสุกร
ยังยังกุอ่าสุอ่าสุกลัง
ยังยังสุ
สุกะลังสุกะลัง
การัง สุการัง
ไม่สุกะลังเป็นภาษาไทย ภาษาบาลีคือสูกะลังสระอู
สุ รัง สุกะรังยังยังสุการัง ยังสุกรตัวใด ตัวใด
อืมตัวใด
ตัวใดใด
ๆให้ตาย
ให้ตาย
โหติย่อมเป็น
โหติย่อมเป็น
อ่าโอเคครับ
พันทิตวาผูกแล้ว สุ ตัง ตังตังสุการัง
ตังตังสูกะลังอ่ะถูกต้อง
ตังตังสุการัง ซึ่งสุกรตัวนั้นนั้น ในที่ที่เป็น นิจจลังไม่ใช่
อาละหะเล
อาลา อาลาหะเนในที่เป็นที่นำมาฆ่า แล้วก็กัตวากระทำ
กัตวา นิจลัง
นิจจลังให้มีความไหวออกแล้ว อุท ทุ ยาเอาอุทุมายิตวาเออพี่น้อง อุทุมายิตวาทุบแล้ว สีไม่ใช่ สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม จตุ ใช่ปะ ด้วยเออใช่ จตุรัสสมุขเรนะ ด้วยค้อนอันมีสี่เหลี่ยม เดี๋ยวทำ จตุรัสสมุขเรนะด้วยค้อนอันมีเหลี่ยมสี่ สี สรีระมะ สรีระมังสัสสะ เพื่อความที่แห่งเนื้อแห่งสรีระ พระ หะละ ภาวัฏถัง ใช่ปะ เป็นของพองหนาขึ้น ยัตตวาเอ้ยไม่ใช่โปเทตวา ทราบแล้วว่า สุ ตัง ตังสุขไม่ใช่ ต้องเป็น โส สุกรัง
เอ่อ
แปลกๆสุกโร มันเป็นนาปงซักลิงป่ะ
อ่ะ
อ๋อเออโซ่นั่นน่ะ อันว่าสุกรนี้ต้องโสใช่ไหม
เออเดี๋ยวนะตัวไหนเนี่ยอ๋อข้างในแล้วยตวายตวาใช่ไหม
ใช่ครับ
สุสุกโลใช่สุกโลถูกแล้ว สุกโล
โส โสสุกโร
เออ
อันว่าสุกรนี้ อ่า
ถ้าใช้นี้ท่านก็ต้องใช้อายัง ถ้าใช้นั้นก็โสได้แต่ว่าถ้าจะเอาว่านี้ก็ต้องอายัง
โอเค ยัง
อายังนี้เอออายัง
อะยังโส
อายังสุกโล
อะยังสุกโรอันว่าสุกรนี้ พะหะ ละมังโสเป็นสัตว์มีเนื้อหนาชาโตติเกิดแล้วเอ้ยชาโต ชาโตเกิดแล้วอิติดังนี้
อืม อ่า
วิวริตวาเปิดแล้วมุขังซึ่งปาก ทัตตวาให้แล้ว ทันดะกัง ซึ่งท่อนไม้ ทันตันตะเดในระหว่างแห่งฟัน อ่าย่อมกรอบ
อาสินจติ
อ่า อะไรนะครับอา อาสินจติย่อมกรอก อุน อุนโหทะกังซึ่งน้ำอันร้อน ปัก ปัก กุฏฐิตัง อันเดือดพล่านแล้ว มุขเขในปาก โลหะนาลิยา ด้วยทะนานอันเป็นวิการแห่งโลหะ
อืม นะใครเข้าใจความหมายบ้างไทเกอร์อธิบายดิ มายืนอธิบายมายืนอธิบายมายืนยืนเล่าให้ฟัง ว่าสุกรตัวหนึ่งเขาทำยังไงบ้างเวลาเขาได้มาจาก เขาได้มาจากเอ่อสวนแล้วอ่ะหันหน้าไปหาพี่ๆเขา อ่ะเล่าสิอ่ะเล่า เล่าให้เล่าให้เล่าให้โดมกับพี่ๆเขาฟังอ่ะหันหน้าไปหาพี่อานนท์หลังจากที่ฟังการแปลเมื่อกี้แล้วเขาทำยังไงบ้าง เขาได้สุเขาได้สุกรขึ้นเกวียนแล้วเขาทำไงต่อเนี่ยหัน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 มันไม่มีอะไรแล้วในเนี่ย มันต้องอยู่ในหัวหมดแล้ว อ้าว อ้าวนั่งดูตามหนังสือเอาเอาหนังสือมาอ่านนะเอาหนังสือมาอ่าน
ตรงนี้เลย
เอาหนังสือมาอ่านนะ เดี๋ยวอันนี้สายตาเสียดูหนังสือได้เอามาหนังสือมาอ่านมา เอาอ่านภาษา เขาเรียกว่าบาลีไทยนะ อ่านภาษาบาลีไทยให้เป็นภาษาไทยแต่อาจารย์จะให้เราอธิบาย อาจารย์เล่าบ่อยแล้วเราเล่าเองบ้าง อ่ะหันหน้าฝึกความแสดงออก ฝึกการกล้าแสดงออกเอา
ให้ตัวก่อน
ทำไงต่อเนี่ยเขาเอามาเสร็จแล้วมาล้อมอะไรล้อมแล้วซึ่งที่แห่งหนึ่งเราก็ว่าเป็นข้อ อ่ะเล่าตั้งแต่ตรงนั้นน่ะเขาทำอะไรบ้าง เขาเอาสุกรมาลูกลูกสุกรมาแล้วเขาทำไงบ้าง ฮะ อ่ะอ่ะกิริยาใบใบให้อ่ะตัวที่หนึ่งกิริยาตัวที่หนึ่งล้อม ล้อมอะไรเล่าที่เขาล้อมอะไร เออล้อมแล้วอะไร ล้อมเพื่ออะไรล่ะ อ่ะอ่านให้จบนะอ่านให้จบมันจะจบตรงนี้อ่ะ
ให้กินที่
อันนี้ชุดที่สองนะอ่ะอ่านอ่านชุดที่หนึ่งก่อนแล้วบอกเป็นภาษาไทย อันนี้ชุดที่สอง อ่ะล้อมอ่ะล้อมแล้วซึ่งที่หนึ่งเรากล่าวว่าเป็นข้ออ่ะ เขาทำอะไรล่ะ ชุดที่สองอืม อ่ะอันนี้ชุดที่สองอ่ะ อันว่าต้นนี้เป็นชุดที่สอง
ชุดที่หนึ่ง
ไปชุดที่สามชุดที่หนึ่งอ่ะอะไรทำอะไรเขาทำอะไรกับสุกร อ่ะลองอ่านภาษาไทยก่อนก็ได้ถ้าอย่างนั้นอ่าน อ่านเลยอ่านล้อมแล้วซึ่งที่แห่งหนึ่งอ่ะอ่านอ่านจนถึงข้อความนี้
กล่าวกะ
ลาวกะ อ่ะ อ่ะอธิบายเล่าให้เพื่อนฟัง เขาทำอะไร อะไรนะ ปลูกแล้วซึ่งผัก เขาปลูกแล้วซึ่งผักแล้วเขาแล้วหมูไม่หมูมันไม่หนีเหรอ ไปปลูกผักอย่างเดียวอ่ะ
ก่อนจะปลูกผักทำอะไรก่อน
ไม่ ไทเกอร์เห็นไหมอ่ะว่าเห็นเห็นเกวียนไหมนึกถึงนะ มีเกวียนอยู่ในหัว แล้วในเกวียนมีลูกมีสุกรลูกน้อยอยู่นะ อ่ะแล้วเขาก็เข็นเกวียนมา สุกรอยู่ในหลังหลังกระบะหลังกระบะหลังของเกวียน พอเสร็จแล้วเขากลับมาถึงปุ๊บ แล้วเขาทำอะไรครับล้อมแล้ว ก็คือกั้นรั้วกั้นรั้วที่ไหนทำคอก ทำคอกที่ไหนหลังบ้าน แล้วทำไงต่อ ปลูกผัก อ่ะ แล้วสุกรอยู่ไหนก็อยู่ในนั้นน่ะใช่ไหม ก็สุกรตัวเล็กๆอ่ะไปอยู่ในนั้นแล้วเป็นไงต่อครับ ครั้นเมื่ออ่านต่อครั้นเมื่อ คูด อ่ะ ไอ้นี้อาจารย์อธิบายคำแปลหน่อยคูดแปลว่า แปลว่าอึ
จาก
แปลว่าอึ อย่างเช่นเวลาเราขี้เราเยี่ยวอย่างเงี้ยอันนั้นพวกนั้นเรียกว่าคูด แต่หลักๆเขาจะหมายถึงอึเป็นหลักนะแต่อันนี้คือหมายถึงว่าคูดแห่งสรีระก็คือว่าบ้านคนเขาก็ขี้ใช่ไหมขี้ใส่เสร็จแล้วเขาก็ตัก ตักเสร็จแล้วไปไหน ไปเลี้ยงให้หมูกิน นี่แหละ แล้วเป็นไงต่อหมูหมูโตไหม อ่าโตอ่าอันนี้เขาอ่ะอ่านไม่อธิบายแล้วต่อไปภาษาไทเกอร์ อธิบายใหม่ อธิบายใหม่เนี่ยอธิบายเป็นภาษาของไทเกอร์ตั้งแต่คำว่าครั้นเมื่อ
เลี้ยงหมูให้ กินผัก
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
กินขี้
อ่าเราเอก
ให้กินหมูกินผักกินขี้
เออ
หมูกิน
ป้าไก่เขาแนะนำกรุงเทพอ่ะเขามีเครือเขามีคนรู้จักอยู่ที่
หมูกินผัก ทั้งขี้ทั้งก็เอาขี้นั้นให้หมูกิน
ธนาคารกรุงเทพที่ชัยยา
มันเติบโต ฉะนั้น ซึ่งก็พอต่อไปก็เลี้ยงหมูเพื่อจะเอาหมูนั้นมาฆ่าเอามากินเอามาขาย
เอาเหรอ ไม่มีใช่ไหมอ่ะ
แต่ว่าไม่รู้ ไม่รู้ยังไม่ใช่
เอาเหรอ เออ
ที่
อ๋อ เออ
ซึ่งก็ตอนนั้นฆ่าหมูก็เอากินกับเอาค่ายกันจ้ะ
ไม่พอนะไม่ที่เขาหมาเรา จะไม่มีลุ่มนะ
อืม
จะไม่มีช่วงมันจะไม่มี
ซึ่งเอาให้หมู่จำกำกำจัดเลยนะ
ได้ได้ได้
แต่ว่า อยู่มู่ไอ้ไอ้คนแล้วไม่พอมันจะขี้ผาน ขี้ตับปลาตามในช่วงนี้ไปแล้ว คือมู่อีกเรื่องไม่กินแต่มันมันลงมันตึกไปไปมาลองขอไปเอา
อ่า
มาลองขอคือมู่เอาสมองไม่ได้แต่ลองลงมาอ้าหมอมันกิน
อ่า
คือร้านเรา เราชื่อร้านเราชื่อเครื่องมีประมาณนี้
อ่า
ที่ไม่กิน ไม่ไปยักบอกเลย
อ่า
แต่ผมเยอะด้วย มึงกับเล่อย่าจะลืมแดงตาม
โอน ไม่ยาก
ไม่รู้ว่าในที่ไหนถึงถาม
แต่ ใช่ของเรา โอนไม่ได้โอนของมันไม่ได้โอนโยน นี่คือปัญหาเดินทางเดี๋ยวตอนนั้นก็คืออยู่
อืม นะ เอาไปไหนอ่ะ ตรงนี้เอาไปไหนอ่ะ หึ นั่นเนี่ยโอนไปไหนอ่ะ
ที่เดี๋ยว
โอนสื่อโทรศัพท์สื่อ iPad สื่อแท็บเล็ต สื่อโน้ตบุ๊ก
ของยู
เอามาทำไม
กว่า
อ๋อใช้เรียนหนังสือ
ระยะ
อืม
มันฉันจะเตือน
นั่น
ได้ได้
สบาย
นั่นก็หัวอาจารย์อาจารย์ให้ไหน
โอน
อยู่เลยถ้าเสียมาเรียนหนังสือ ไม่บอกว่าเสียเล่นเกมก็ได้อาจารย์ให้หมดเลย
ได้
ให้ทั้งปุ๊บเลยแหละ ห้าพันใช้ได้ได้แล้วโน้ตบุ๊ก
แต่หรือว่าหรือว่า
แท็บเล็ตอย่าง อย่างตรงเก่งเนี่ยจากห้าพันถ้าแท็บเล็ต
กรุงไทยก็ได้ผมว่า มีปัญหา
สื่อแท็บเล็ตกันก็สื่อเป็นพิมพ์ก็เล่นสื่อ
คนเยอะมาก ใช่ ไม่ไม่งั้นก็คือกรุงศรี
โน้ตบุ๊กห้าพันใช้ไม่ได้กัน
เจอของเป็นสายงานทางการ
จ้องเลย มันไม่ใช่มันไม่มีประโยชน์
ใช่ใช่
มันไม่มีประโยชน์เอาเวียน ก็ไม่ใช่เอาได้เอาเวียน เขามาพอไม่ไอเพชรเมื่อนะ
ไม่แต่เงินรู้ว่าบางครั้งมันร่วมได้กับเปิดสองบัญชีก็ได้บัญชีที่เรากดกับบัญชีที่ว่า
พอปีสองหมื่นโอ้
ได้
สองหมื่นตอนแต่ตอนนี้เลือกหมื่นห้าเลย
แต่ต้องถามที่เขาเปิด หมายถึงว่าเวลาเรา เราก็ตั้งเราว่าก็เขียนบัญชีไว้บ้าง
โอ้แต่แต่เมื่อถ้าซื้อ
อาจจะมีบัญชีก็ได้
เจนสิบเอ็ดกันเลือกประมาณเก้าพันประมาณหมื่น
ได้ได้เดี๋ยว
ไม่ต้องเอามันขอผีมันขอผีมัน
ก็ได้
มันสำหรับทำงาน
ก็ได้ได้เดี๋ยวเราเตรียม
ธนูปียังเจอมันไม่ได้มีประโยชน์ได้เลย
เออมันก็ได้แต่มันก็ได้แต่ที่มันจะชื่อ
สำหรับเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นนักเรียนจริง
คนก็ไม่ค่อยเยอะมาก
ถ้าที่เจอเงินก็ผี
ที่ตัวอย่างผมเยอะมาก
แต่จำอะไรไม่ได้อาจารย์อะไร ต้องตั้งใจเรียนก่อนนะ ถ้าตั้งใจเรียนเขา
อ่ะเอาตกลงไทเกอร์เล่าอาจารย์นะเล่าถึงไหนแล้ว จบไปยัง เอายังไม่ได้เล่าเอาเล่าต่อเล่าต่อ
อย่าลืมอย่าลืมแคบเหลา
หมูกินผัก หมูกินผักและกินขี้โอเคได้
แคบเหลาอย่าลืม
อ่าเดี๋ยว ต่อไปเวลาไปคุยกับ ใครที่ไม่อยู่ในห้องเรียนนะเออสตางค์สตางค์เขาถามว่าชาวบ้านเขาเลี้ยงหมูยังไงเนี่ยเล่าได้แหละเล่าได้ ว่าเขาไปเอาข้าวราคาถูกๆไปซื้อตอนที่ข้าวยากหมากแพง เลยได้ลูกลูกหมูลูกหมูมา ซื้อตอนราคาถูกไงมันก็จะได้กำไรได้ยังไง อ่ะแล้วต่อไงต่อหลังจากนั้นทำไงต่อ
ลืม
อันว่าตนเป็นผู้ไข้ นี่แปลว่าอะไรเนี่ย เพื่ออันยังสุกรใดๆให้ตายผูกแล้วซึ่งสุกรตัวนั้นในที่นำมาฆ่า อะไร อะไรนะ ได้เขาโตแล้วเขาก็จะฆ่าตัวนั้นเขาฆ่ายังไงบ้าง
ทุบด้วยค้อน
เชือดคอไม่มีเชือดคอสักตัวนึงเลยในนี้ ในเนี่ยทุบด้วยค้อน อันมีสลีมันมีเหลี่ยมอันมีสี่เหลี่ยมก็คือค้อนสี่เหลี่ยมนั่นแหละทุบหัว ทุบหัว อ่ะ ทุบหัวเสร็จเพื่ออะไรครับ ให้เนื้อพอง เพื่อให้เนื้อพอง เอ่อเนื้อพองขึ้น เนื้อพองขึ้นแล้ว แล้วไงต่อ หมูเป็นสัตว์เนื้อหนาขึ้นอ่ะแล้วไงต่อ หลังจากนั้น เปิดแล้วซึ่งปาดให้แล้วซึ่งท่อนไม้ทำไง มาสาธิตให้ดูไหม
เอา
เอ้า <laughs> โดมหาไม้มาสิ <laughs> เอาดินสอแทนก็ได้เอาดินสอ
เอาไม้ไม้งัดปากได้จากแบบน้ำร้อน
เอาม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 า มาใกล้ๆเดี๋ยวทำให้ดู นี่นี่นะนี่นะ
สุกร
เราก็จะอ้าปากอ้าปากค้างเอามิเอาไม้แยงขึ้นแยงลงอืมอ้าปากอ้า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  อันนี้อ้าไม่ได้เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วทำไงต่อ
อันนี้
เสร็จแล้วก็
แต่น้ำร้อน
ต้มน้ำกรอกปาก ก็นั่นแหละเขาทำอย่างนี้แหละ เขาทำอย่างนี้แหละ อ่ะ ก็สุกรเขาเอาสุกรเนี่ยง้างปากครับง้างปากง้างปากด้วยไม้เนี่ยง้างปากด้วยไม้ พอง้างปากด้วยไม้เสร็จเนี่ยมันก็ปิดไม่ได้ใช่ไหม พอปิดไม่ได้เสร็จแล้วเขาก็เอาน้ำครับต้มน้ำร้อนน่ะ ที่เดือดพล่านน่ะ แต่ว่าเขาทำกลวยก่อนนะทำกลวยที่ว่าจะเทน้ำร้อนแล้วน้ำจะไหลอ่ะ แล้วก็เทลงไปในปาก เทลงไป ด้วยน้ำร้อน เพื่อให้ล้างเพื่อล้าง เพื่อล้างสิ่งสกปรกทั้งหมด ให้ออกมานี่คือสมัยนั้นทำ สมัยนี้ที่ผมรู้คือเขาไม่ทำวิธีนี้แล้ว ไม่โหดขนาดนี้แล้วอันนี้โหด อันนี้ทำทั้งเป็นนะเนี่ย อันนี้ทำทั้งเป็นนะยังไม่ตายนะ ก็เขาบอกว่านี่ไง จับให้หลังใช่ไหมแล้วก็ตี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 รู้ว่าหนังหนังมันบวมขึ้นตัวบวมอ่ะ เคย เคย เคยเอ่อเคยประสบอุบัติเหตุไหมอ่ะเวลาโดนชนของแล้วเนื้อมันบวมขึ้นเคยเคยเป็นไหม อ่า ดังนั้นเนี่ยพูดง่ายๆคือเขาเอาสุกรมาเธอเขาก็ตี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 ให้เนื้อมันช้ำอ่ะเหมือนกับคนเกิดอุบัติเหตุอ่ะแล้วก็ตัวบวม ตายยังตอนนั้น ยังไม่ตายนะครับเนื้อแค่บวมเฉยๆ พอเนื้อบวมเสร็จก็คือง้างปากกรอกน้ำร้อน นั่นน่ะอ่ะกลับที่นั่ง เนี่ยง้างปากกับน้ำร้อน ง้างปาก อันนี้คือการทำปศุสัตว์ในสมัยนั้น ต่อมาครับอ่ะ ใครแปลต่อ ท่านอานนท์แปลดีกว่าอ๋อไม่ได้มั้งแปลแปลได้ไหมแปลได้ไหม อ๋องั้นคุณสมาร์ทแปลต่อครับวันนี้บทนี้อ่ะ ไทเกอร์ตั้งใจ น้ำมันร้อนโยกอะไร
อุณโหทะกังหรือทะโก
ใช้คำนี้นะโยกมา อ่ะแปลเลยครับ
อ่า ตังอุณโหทะกัง อันว่าเอ้ยอันว่าน้ำอันร้อนนั้น ปวิสิตวาเข้าไปแล้วกุฏฐิยังไม่ใช่ ในท้อง กุฏฐิยังนะ
ในท้องกุชียังถูกแล้ว
กุฏฐิยังในท้อง
ปักกุฏิตัง
ปักกุฏฐิตังเดือดพล่านแล้วอาทายะพาเอา กะรีสังซึ่งกรีด นิคขมิตวาออกไปแล้วอโทภาเคนะโดยส่วนในเบื้องต่ำ กะรีสังอันว่ากรีด โถกัง หน่อยหนึ่ง อัตถิมีอยู่ยาวะเพียงใด ฮะไม่ใช่ อ่า
ยาฟ้าเพียงใด
นิ นิคขมติไม่ใช่
เป็นธรรมชาติขุ่น
อาวิลัง
เนี่ยฮะ อาวิลังหุตวาเป็นธรรมชาติขุ่น
อาวิลัง พุตตวาเป็นธรรมชาติคุณพุตอ๋อพุตตวาเป็นทีทั้ง
หุตวาเป็น
พุตตวาเป็น อ่านิขมติ ย่อมไหลออกไปตาวะเพียงนั้น สุดเท ครั้นเมื่อท้อง
อุทะเร
อ๋ออุทะเรครั้นเมื่อท้อง
สุดเท
สุทเทสะอาดแล้ว
อืม
อุณโหทะกังอันว่าน้ำอันร้อน ตังนั้น อาอานาวิลังเป็นธรรมชาติ ใส
ไม่ใช่ไม่ใช่ อัจฉัง
อ๋อ อัจฉังเป็นธรรมชาติใส
อนาวิลัง
อนาวิลังเป็นธรรมชาติไม่ขุ่น หัตไอขุตวาเป็น นิขมติย่อมไหลออกไป
อันนี้เข้าใจไหมไทเกอร์ความหมาย ก็คือน้ำพอเข้าไปในท้องแล้วมันก็เดือดใช่ไหมพอเดือดมันก็ล้าง ล้างที่อยู่ในกระเพาะของ หมูอะออกมา แล้วเขาก็เทไปเรื่อยๆนั่นแหละเทไปคำว่ากลีกนี่หมายถึงไอ้สิ่งสกปรกที่อยู่ข้างในอ่ะยังอยู่เพียงใดเขาก็เทมากเพียงนั้นเทจนน้ำเนี่ยน้ำที่ไหลออกจากทางทางก้นนะนะ
อืม อ่า
มันสะอาดมันใสเมื่อไหร่อ่ะ มันใสเมื่อไหร่ก็แปลว่าใช้ได้ อืม อืมฟังแล้วทรมาน อ่ะ
อะถะครั้งนั้น อ่า ตัสสะ จนทัตเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่จุนโท
อ่า
อัสสะอัสสานี่มันอะไรครับเนี่ยดูดูบาลีดูภาษาไทยก่อนก็ได้ของสุกรนั้นก็แปลว่าตรงนี้ต้องเจิม สุกัลสะ
สุกะ รัสสะ
สุกัลสะ ส่วนประธานคือวงเล็บคือในจุนทะก็คือจุนโท
อัน
อืม
โสใช่ไหม
โสจุนโท
อืม
อันว่านายจุนทะนั้น อา อานี่อาสิน
อาสินจติ
อาสินจติย่อมราดอุทกังซึ่งน้ำ ปะ เอ้ยปิดทิยัง อันเหลือลง
อืม
อา
หึ อะวะเสสังอันเหลือลงอะวะแปลว่าเหลืออะอะวะแปลว่าลงเสสังแปลว่าเหลืออันเหลือลง
อะ อะวะ อาวะเสสังอันเหลือลงปิดทิยัง
ที่หลัง
บุญหลัง
อืม
อ่าตัสสะ
ตัง ตังอุทกัง
ไอ อันนี้มันสุกรของสุกรของ
พอเดี๋ยวโอเคโทษทีที่อัสสะสุกัลสะ
ของสุกรนั้น อัสสะสุกรัสสะของสุกรนั้น อุทะกัง ตังอุทะกังอันว่าน้ำนั้น อ่ากาลา จัมมัง ยังหนังอันดำ อุปปาเตตวาให้ลอกแล้วคัจฉติย่อมไหลไป
อืม อันนี้เขาแปลว่าไหลนะเขาจะติไม่ได้แปลว่าไปอย่างเดียวนะนี้พอเป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำเขาก็เติมคำว่าไหลเข้าไป
น้ำอันเหลือลง
ปัจจติย่อมไหล
อืม เขาจะติปกติแปลว่าย่อมไปอย่างเดียวอันนี้เติมเติมว่าไหล อ่ะต่อไปครับ
ตะโต ในลำดับนั้น โสจุนโท อันว่านายจุนทะนั้น ชะนัง ไม่ใช่ชนานิ
โลมานิ
เอ้าขุน
อันเนี่ย
อ่านชอบอ่านมาชุนเราเลย โลมานิยังขุนทั้งหลาย
โล
ติ ไม่ใช่ยาเปตวาให้ไม่แล้ว ติน ไอตินุกกายะด้วยคบเพลิง ฉิน ฉินทติเหรอ
จินทติ
ฉินทติอันเป็นวิการแห่ง
หืม เดี๋ยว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  อันนี้มันตัดไม่ใช่เหรอตินนุกายังตุนุกายะแปลไปยัง
อ๋อ
อ๋อ
ตินเหนะ อ๋อตินเหนะ
อ่า อ่ะ
ด้วยเป็นวิการแห่งหญ้าฉินทติย่อมตัดสีสัง
เดี๋ยว อืม
ซึ่ง ศีสะ
ศีรษะ
อสินา ด้วยดาบ
ได้โอเค
อันอันคม
อันคมตีนตีนเหนะอันคมอ่ะเดี๋ยวเบรกก่อนสิบห้านาทีพอดีเดี๋ยวมีมีไปรับสังฆทานนิดนึง
ด้วยดาบ
เบรกสิบห้านาทีนะครับ